การปั่นจักรยานของผู้จัดนั้นมา สิบ ปี มันส่งผลให้ร่างกายโดยองค์รวมของผู้จัดนั้นดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แต่เมื่อเราเข้ามาดู ในส่วนของข้อมูลต่างๆ ต้องบอกว่าการออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานนั้นส่งผลกับกลไกในร่างกายของเราอย่างมากมาย และในหัวข้อในวันนี้ที่ผู้จัดได้นำเสนอนะคะ เกี่ยวกับการปั่นจักรยานมีผลต่อระบบขับถ่ายในร่างกายนะคะ ในหลายๆด้าน ซึ่งสามารถที่จะเป็นปัจจัยทำให้เรานะคะขับถ่ายได้ดีขึ้น จงเลือกและลองทำดูนะคะ และดิฉันเชื่อว่าการขับถ่ายเป็นส่วนหนึ่งที่มีความทุกข์มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครขับถ่ายไม่ได้ ผู้จัดเชื่อว่ามันจะส่งผลให้ชีวิตนั้นขาดซึ่งความสุขนะคะ ผิวพรรณก็ไม่ผ่องใสนะคะ หน้าท้องก็อืดอาดนะคะ แล้วก็สั่งสมนานๆปุ๊บก็อาจจะเป็นโรคร้ายได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ วันนี้